คุณผู้ชมต้องบอกว่าเรามาอยู่กับบทสัมภาษณ์ของผู้ประกวด Mister Landscape ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนั่นเองนะฮะเราไปถามความรู้สึกเขาเลย
ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับก็ยังไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ก็พยายามตั้งสติอยู่ครับ
อืม ค่ะแล้วฝากอะไรถึงรุ่นต่อไปที่มีการวางแผนจะประกวดตรงนี้
ก็ผมอยากให้ทุกคนนะครับกล้าที่จะก้าวเข้ามา ตัวผมเองตอนแรกอะผมก็ไม่ได้กล้าที่จะก้าวเข้ามาประกวดนะครับ
อืม
ผมเป็นนักกีฬา
อืม
ไม่เคยมาประกวดแบบเวทีที่เป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับมีความกล้าครับกล้าเข้ามาครับ โอกาสมันมีตลอดครับผมขอบคุณครับ
อืมได้ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับ